สวัสดีค่ะ วันนี้ป้ากลิ่นพาเข้าครัวมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ป้ากลิ่นจะพามาทำน้ำพริกอ่องค่ะวันนี้นะคะ อยากกินน้ำพริกอ่องนะคะ เดี๋ยวป้าจะพามาดูส่วนผสมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ พริกค่ะพริกแห้งนะคะพริกจินดาแล้วก็พริกเม็ดใหญ่นะคะ ป้าเอาไปแช่น้ำก่อนตัดแล้วก็แช่น้ำแล้วแต่ท่านผู้ชมจะชอบเผ็ดหรือไม่เผ็ดนะคะตามใจชอบนะคะ เอาแช่น้ำก่อนนะคะแล้วก็ เอามาให้มันแห้งก่อนนะคะแล้วก็มีกะปิค่ะ1ช้อนโต๊ะ ก็น้ำตาลปี๊บก็1ช้อนโต๊ะค่ะมะขามคุณป้าซื้อมา10 บาทก็มาแบ่งครึ่งแล้วก็ทำ น้ำมันเอาแต่น้ำมันนะคะมะเขือเทศ3ใบค่ะ อันนี้หอมแดงนะคะ หอมแดงนี่ป้าเอาหอมแดงหัวเล็กค่ะ นะคะแล้วก็หมู2ขีด นะคะ เดี๋ยวคุณป้าจะมาหั่นมะเขือเทศให้ดูนะคะ มะเขือเทศนี่หั่นกลางเลยค่ะหั่นให้มันชิ้นเล็กๆหน่อยนะคะเวลาเราไปผัดมันจะได้นั่นไวๆนะคะนี่ค่ะ อันนี้ค่ะ นี่ค่ะ น้ำพริกอ่องนะคะ เป็นน้ำพริกทางเหนือ นะคะ ทางเหนือเขาชอบทำน้ำพริกอ่องนะคะ นี่ค่ะ มะเขือเทศนี่3ลูกก็พอค่ะนะคะเพราะว่าเรามีมะขามแล้ว ต้องเอามากเท่าไหร่ก็ได้เอาพอให้มัน มีรสชาติมะเขือเทศ พอแล้ว นี่ค่ะนะคะหมูนี่คุณป้าเอา2ขีดค่ะหมูสับ นะคะเอา2ขีดก็พอ กะว่า กินแค่2ครั้งก็พอ ถ้าเหลือก็ใส่ตู้เย็นไว้นะคะไว้วันหลังกินได้ นี่ค่ะ ใส่ไว้ก่อนค่ะนะคะ เดี๋ยวคุณป้าหั่นเครื่องหั่นอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวคุณป้าจะได้มาตำไอ้ น้ำพริกมันนะคะนี่ค่ะหอมนะคะ คุณป้าใส่หอมนะคะเวลาตำใส่หอมแดงแล้วก็ ใส่กะปิ ใส่พริกตำนะคะตำให้พริกละเอียดเราค่อยเอาหมูลงตำนะคะ ตำด้วยกันไปเลย นี่ค่ะ นะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะตำพริกเลยนะคะเพราะคุณป้าหั่นเสร็จแล้ว หั่นหอมเสร็จแล้วก็เอาพริกลงโขลกเลยนะคะ เดี๋ยวป้าก็จะใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อยนะคะ ใส่เกลือ ไม่ต้องใส่น้ำปลา ใส่เกลือกับกะปิก็พอแล้ว นี่ค่ะ เป็น ประมาณเกือบช้อนโต๊ะนะคะ ใส่เกลือนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ตำเลย ให้มันละเอียด ตำให้ละเอียดแล้วก็ค่อยใส่หมูค่ะ นี่ค่ะ ทำไม่ยากใช่ไหมคะท่านผู้ชม คุณป้าก็ตำพริกละเอียดแล้วนะคะ แล้วคุณป้าก็เอากะปิใส่เลยค่ะ น้ำตาลปี๊บใส่ น้ำตาลปี๊บใส่เลยนะคะ ใส่เลยค่ะ แล้วก็ตำให้น้ำตาลปี๊บกับกะปินี่มันทั่วถึงก่อน เราค่อยเอาหมูลงตำ สูตรของป้ากลิ่นนี้ไม่ได้ใส่กระเทียมนะคะ ใส่แต่หอมค่ะ ใส่แต่หอมแดง นี่ค่ะ ตำไปเลยค่ะ แล้วก็พอกะปิกับ น้ำตาลมันละเอียดนะคะ เราก็ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ตำไปด้วยกันมันจะได้ เข้าเนื้อเข้าหนัง <laughs> นี่ค่ะ ตำลงไปเลยค่ะนะคะ ตำเลยค่ะ ตำให้มันเข้ากันไปเลยค่ะ นะคะ พริกที่มันจะไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่ครกหินนะคะ มันเป็นครก ดินธรรมดา มันก็ตำยากหน่อย นี่ค่ะ ตำให้เข้ากันไปเลยค่ะ นะคะ พอละเอียดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมา ผัดกันเลยค่ะ นะคะ ค่ะ ถ้าเป็นครกหินนะลูกมันจะละเอียดยิบเลยล่ะ นี่เห็นไหมคะ มันไม่ละเอียดเท่าไหร่หรอก แต่ก็ไม่เป็นไร ได้ เอาลงผัดเลยค่ะ ผัดเลยนะคะ นี่ค่ะ ผัดเลยค่ะท่านผู้ชม ผัดให้มันหอมเลยค่ะ นะคะ ไฟเรามันไม่แรง ลมมันแรงมากเลยค่ะ เหมือนฝนจะตก เหมือนฝนจะตกเลย ลมแรงมากเลยค่ะท่านผู้ชม เหมือนฝนจะตกเลย วันนี้ก็ตกทุกวันค่ะที่นี่ นึกว่าจะหยุดตกแล้วก็ยังไม่หยุดเลยฝน นี่ค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยมะเขือเทศ คนเลยค่ะ น้ำพริกอ่องนะคะ พริกคุณป้าตำไม่ละเอียดเลยวันนี้ ตำไม่ค่อยละเอียด ตำยากมากเลย พริกเม็ดใหญ่มันเหนียว นี่ค่ะ พอมันสุกแล้วนะคะ เราก็ต้องจะชิมดูนะคะ เพราะว่าเราจะไม่ใส่น้ำปลา ป้าจะไม่ใส่น้ำปลานะคะ เพราะป้าจะใส่กับป้าใส่กะปิไปแล้ว แล้วก็ใส่เกลือไปแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณป้าก็จะใส่น้ำมะขามเลยค่ะ นี่ค่ะน้ำมะขาม เทลงไปเลย เราก็เตรียมผักไว้แล้วนะคะ พอมันสุกแล้วก็ตักใส่จานเลยค่ะ ตักใส่จานเสิร์ฟเลย ทำเยอะๆอย่างนี้นะคะ พอเราทานนี่มันเหลือเยอะเราใส่ตู้เย็นไว้เลยค่ะ ใส่ทัพเปอร์แวร์ไว้นะคะ หรือใส่หม้อเล็กๆไว้ก็ได้ แล้วก็ปิดฝาแล้วเข้าตู้เย็นนะคะ ไว้ทานวันหลังก็ได้นะคะ ผักนี้ก็แล้วแต่ชอบค่ะ ของป้าวันนี้ผักก็มีแตง ก็มียอดกระถินอ่อนๆ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้มันเดือดแป๊บนึงค่ะ ตอนนี้น้ำพริกอ่องเราก็เสร็จแล้วนะคะ เห็นไหมคะ สุกแล้วนะคะ หมูก็สุกแล้ว ป้ากลิ่นก็ ชิมดูแล้วค่ะ ก็พอดีแล้วนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณป้ากลิ่นก็จะตักเสิร์ฟเลยนะคะ ท่านผู้ชม น่ากินมากเลยค่ะ ข้าวสวยร้อนๆนะคะ นี่ค่ะ ป้าก็จะตักใส่ถ้วยเลยนะคะ ป้าก็ตักใส่ถ้วยเลย ใส่ถ้วยเลยวันนี้ กินข้าวเยอะแน่ๆเลยค่ะท่านผู้ชม เห็นไหมคะ น่าอร่อยมาก นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชม คุณป้าทำเสร็จแล้วนะคะ คุณป้าก็ทำน้ำพริกอ่องเสร็จแล้วนะคะ น่ากินมาก นะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมากินกับป้ากลิ่นเด้อวันนี้นะคะ ข้าวสวยร้อนๆค่ะ ป้ากลิ่นต้องขอขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ชมที่ติดตามป้ากลิ่นเรื่อยมา ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ป้ากลิ่นด้วยนะคะ และป้ากลิ่นก็จะได้ มีคลิปทำต่อๆไป <laughs> นะคะ ท่านผู้ชม ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามป้ากลิ่นเรื่อยมา <laughs>